ขวัญ
ชื่อขวัญตา
ขวัญตา อยู่ไสก่อน อยู่โนนคูน อยู่บ้านเดียวกันกับไอ้ดำบ่
แม่นค่ะ เป็นน้อง
เอ้า น้องไอ้ดำบ่นี่
ค่ะ
โอ้ย เออ เฮือนอยู่ไหน อยู่ใกล้ๆ เฮือนไอ้ดำบ่
แม่นค่ะ อยู่แถวๆ นั้น
ขวัญตาครับ น้องขวัญตา
500 เมตร
500 เมตร
แฟนบ่ว่าบ่มาขายแบบ
โอ้ย เขาบ่ให้คนมีแฟนมาว่าตลาด
โอ้ย ฉลาดตอบเนาะ ว่าจะแกล้งถามอยู่
เขาไม่ให้คนมีแฟนมานะ
โอ้ ร้านนี้รับเฉพาะคนโสดบ่ยาย
เฉพาะคนโสดค่ะ
เออ
คนซื้อโสดไหมคะ
ฮะ
คนซื้อโสดหรือเปล่า
โสด
คนซื้อก็โสด คนขายก็โสดค่ะ
จ่ายเงินเลยนะครับ ขอบคุณครับ เอาพี่น้องมาอุดหนุนกันเยอะๆ
ค่ะ
โอ้ ตัวเมียนะครับ โอ้ 13,000 13,000 เฉพาะแม่มันแม่นบ่ ลูก แม่ลูกเลยบ่
ตัวเดียว ตัวเดียว
โอ้ ตัวเดียวพี่น้อง ตัวเดียว 13,000 130 นะ
13,000
เดี๋ยวเบิ่งท้ายเบิ่งก่อน เพิ่นก็ซื้อเลี้ยงไว้ฝั่งไทยก่อนละครับ เพราะว่ายังข้ามบ่ได้นะครับ 13,000 บาทนะครับ 130 ประมาณ 127 28 นะครับ
ปิ้นข้าง ปิ้นข้าง
เอ้ย
ฮัลโหล
นะครับ หมื่น ผมเดี๋ยวผมสิเบิ่งท้ายให้นิดนึงนะครับ
โอ้ย สะถิ่มสองเอาไว้หนึ่ง
13,000 นะครับ เบิ่งตัวนั้นเพิ่นให้บ่ นายฮ้อยต้องจูงงัวมาหานายห้างเลยพี่น้องนะ เฮาต้องจูงมาหาเขานะครับนะ
ว่าเอาเบียร์ฟองหนึ่งบอกกันง่ายๆ โลด ผมบอกว่ายากเด้ของหล่ะ เท่านั้นเด้ ท่านขาย 8,000 ขายอยู่บ้านก็ได้เด้ นี่ว่ามันขายแม่นเลยขายเลย
เอ้ย ว่าสิเบิ่งท้ายตัวนี้ให้
ก็บ่ได้
แป๊บนึง แป๊บนึงพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ
ก็อยากขายเหรอ
โอ้ ให้หมื่น อุ้ย ให้ 13,500 นะครับ 128 เออ ยังบ่ได้ราคากัน
ก็ยังสิดันกันอยู่เด้นี่ 4,000 ขายบ่
โอ้ ให้ 14,000
4,000 4,000
เออ บ่มีการซื้อขายนะครับ ขายกันอยู่ 1,500 โอ้ย เสียงเพลงมาพี่น้อง ว่าสิเบิ่งท้ายตัวนี้ให้ เอา ขออนุญาตแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง เบิ่งอีกตัวหนึ่งนะ ได้ราคาไปหลายตัวละ โอ้ บ่ให้ราคา หาเบิ่งเพิ่นให้เท่าใด เดี๋ยวสิถามเบิ่ง 130 ย่อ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  <laughs> เพิ่นให้เท่าใดก็ 13,000 โอ้ เพิ่นซื้องัวอ้วนหมื่นกว่าบาท เจ้านี่ ให้ 13,000 นะครับ 13,000 เบิ่งท้าย 13,000 ย่อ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  นี่ครับ 13,000 เด้อ 130 นี่แหละ นี่ครับตัวเมียนี่ 13,000 บาท งัวหลายพี่น้องนะครับ แต่คนซื้อน้อย เงียบนะครับ เวียดบ่เข้า กัมพูชาบ่เข้าเด้อพี่น้อง โอ้ งัวช่วงนี้คนกะเทขายหลายแน่ อันลงไฮ่ลงนาแน่ เปิดเทอมแน่พี่น้อง นี่บรรยากาศ นี่ รวมๆ เด้อพี่น้องเด้อนะครับ งัวอ้วนนะครับตัวนั้น หมื่นกว่าบาท เพิ่นซื้องัวลอยหมื่นกว่า <laughs> มาอีกแล้ว
โอ้ย 4,000 คือเก่าเนาะเจ้า
เออ
ให้เจ้าละเจ้า
<laughs> เออ ให้ 14,000 นี่แหละครับ ตัว หากันอยู่ 1,000 ขออีก 500
ว่าไง 5,000
ให้ละพี่น้อง ให้ละ อุ้ย เนื้อ เขาให้ 14,000 สั่นคือเจ้าของ <laughs> หูจักกับพีละเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็เลยแซวพีละเด้อ นี่นะครับ ตัวเขาให้ 14,000 นะครับ ตัวอยู่หั่นละครับนะ หาอยู่กลุ่มนี่แหละครับ ตัวนี้บ่ทันออกไปไสนะครับ ตัวนี้อยู่โซนข้างหน้าอยู่ คนซื้อมีคนเดียวนะครับ ทั่วตลาดนะครับ งัวอ้วน 4,000 ขายจะได้ ขายจะได้พี่น้อง ยอม ต้องยอมอีหลี เพราะมันเหลือมีเจ้าเดียว คนซื้อมีอยู่เจ้าเดียวนะครับนะ สำหรับงัวอ้วนนะ คนซื้อเหลืออยู่เจ้าเดียว 14,000 พี่น้อง มื้ออื่นก็สิจังซี่คือเก่าล่ะพี่น้อง
สมไปด้วยครับ ไปบ้านเพิ่น เพิ่นคั่นส้มไป ส้มตอน ส้มตอน เฮ็ดส้มตอนไปบ้านเพิ่นเลยเพิ่นว่า
โอ้
ครับ เพิ่นเฮ็ดส้มตอนไปบ้านเพิ่น เพิ่นเฮ็ดส้มตอนไปบ้านเพิ่นครับ ว่าส่งออกบ่ได้ ประเทศไทยเจ๊ง
<laughs>
อยู่บ่ได้ดอกเจ๊ง
เอาบ่แม่นเลี้ยงไว้ก่อนบ่
บ่ได้ครับ ไปไกลเลย
เอิ้นไปเลย
ว่าอยู่แล้ว
นี่ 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 ประกวดด้วยกัน
มันบ่มีคนซื้ออยู่ผมว่ายังไง
เออ แม่นอยู่พี่น้อง มีคนซื้ออยู่เจ้าเดียวเลย เจ้าเดียวอีหลีหรอเนี่ย มาตั้งแต่เที่ยงเลย มื้ออื่นมาก็สิจังซี่ติ เอ้า อีกตัวหนึ่ง เบิ่งได้หมื่นเท่าไหร่ตัวนี้ 130
ฮะ จะมาแต่ไส หัวสมีมาถาม ถามเรา
แต่ตัวเขาซื้อ 14,000 อยู่หั่น
มาหลอดหมื่น
บ่ได้แล้ว แต่ที่รอด
เอาพี่น้อง โอ้ย เอาตัวนี้อีก ตัวนี้อีก 135 นี่ เบิ่งเพิ่นให้เท่าไหร่ คนซื้อมีคนเดียวเลยพี่น้องนะ
บักขาวได้บ่บักขาว
14,000 14,000
มีแต่คนอื่นไปให้ราคา มีแต่คนอื่นไปซื้อนะ
เจ้าบ่าวบักขาว
ตัวนี้ก็เพิ่นให้ราคาพี่น้อง เอาพี่น้องตัวนั้น
เออ 3,800 พอ พอหน่อยหนึ่ง พอไปกินข้าว
อ๋อ ขาย ขาย ขายแล้ว ขายแล้ว โอ้ย 13,700 พี่น้องเอ้ย งัว 13,000 บ่มีคนซื้อเลยพี่น้อง มีคนซื้ออยู่เจ้าเดียว 13,700 เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งท้ายนิดนึง โอ้ย <laughs> เอาเบิ่งท้ายนิดนึงก็ได้ มันหลายตัว เดี๋ยวผมสิไปตัดต่อให้มันเบิ่งเข้าใจง่ายๆ ก็แล้วกันพี่น้อง ผมสิถ่ายไว้หลายเยอะที่สุดล่ะ นะ อันนี้ท้ายมัน 13,700 ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ควายก็เข้ามาก็อยู่ ควายนี่บ่มีคนซื้อ มีแต่นายฮ้อยซื้อขายกันเองครับ มีแต่นายฮ้อยซื้อขายกันเองควาย พี่นายฮ้อยทางอุบลมันก็ซื้อไปอุบลมื้ออื่นนะครับ โอ้ ตัวนี้เพิ่นอยากได้ 40,000 ตัวนี้ โอ้ ผมถามพ่อใหญ่ละ
เต็มไป เต็มสี่
พี่น้อง ผู้ใหญ่ลาวดูดบุหรี่อยู่เด้อพี่น้อง ผมยังบ่ทันแพนไปนะครับเด้อ เฮ้ย อุ้ย นี่ครับ ผู้หมื่นกว่าบาทนี่พอได้ซื้อขายอยู่นะครับเด้อ คันเวียดบ่ทันเข้านะพี่น้อง ต้องเอาผู้หมื่นกว่าอย่างเดียวนะครับ หาเบิ่งเพิ่นให้บ่พี่น้อง นี่ 40,000 บาท อยาก
แม่น แต่ว่า
เพิ่นให้เท่าไหร่
โอ้ย ให้ 2,000 ขายบ่ได้แล้ว
โอ้ 32,000 นี่ ร้อย ประมาณร้อย โอ้ เกือบ 160 นะครับ ได้ 160 ได้ตัวนี้ ใกล้เคียงนะครับ 32,000 โอ้ ราคาตัวนี้ถอยลงหลายอยู่ เพิ่นให้ต่ำโพด ตัวน้อยเพิ่นให้บ่
บ่ทันได้ให้
อ๋อ ให้ตัวเดียวนี่ เอาพี่น้อง มีราคาตัวหนึ่ง ตัวนี้ครับ ตัวนี้ 142 43 นะครับ เบิ่ง 20,000 เท่าไหร่ หรือว่าลงหลักสามนะครับ เดี๋ยวผมจะถามให้เบิ่งนะครับ งัวผู้นะ
เอาขายเลย 5,000 เอาไหม จะขายให้ถูกกว่านี้ 5,000 ตัวใหญ่ เออ 3,500 35,000
แป๊บนึงเด้อพี่น้อง เพิ่นคุยรายละเอียดกันอยู่ ซื้อเท่าไหร่ครับ ขอถามหน่อย 26,500 อ๋อ บรรยากาศซื้อขายนะครับ งัวผู้หูสั้นหน้าแก่ครับ บ่ฮู้ว่าเป็นเขียงหรือเปล่า หรือเพิ่นซื้อไปขุนสักอย่างนะ เนี่ย ตัวใหญ่ผมถ่ายเมื่อตอนเมื่อกี้นะครับ 39,000 มองเอาเลย 35,000 มันสิสนใจงัวสองเนี่ย สองกว่านะครับ งัวผู้เด้อพี่น้องเด้อ เอางัวผู้มา งัวตัวเมียบ่ได้ขายเลยนะครับ งัวตัวเมียนะครับ อย่างผู้น้อยนี่ก็นี่ได้ขายอยู่ พี่น้องสั่นเด้อ ผู้น้อยนี่ก็พอได้ขายอยู่ตัวละ 8-9 พัน นี่ตัวนี้ ประมาณ 9 เดือน 10 เดือน 125 นะครับ คันแบบนี้ก็พอได้ขายนะครับนะ พอมีคนซื้อ เบิ่ง เงียบๆ พี่น้อง เวียดบ่เข้านะครับ เงียบๆ โอ้ย เวียดบ่เข้า กัมพูชาบ่เข้า แต่ผมเห็นคนลาวอยู่นะครับนะ เห็นครับ เอ้า <laughs> เวลาพอดี โอ้ย มือเดียวเด้อ เฮ้ย เอา งัวเถิกเดียวมาบ่
งัวเถิกกับงัวแม่ครับ
เออ
งัวเตี้ยครับ
งัวไผครับ
105 เซนครับ 97 เซน ของแปลกครับ
อ้ายนอนนี่บ่มื้อนี้
นอนครับ นอน
โอ้ บ่ได้เอาอู่มานอนหน่อยละ
ซื้อไม่ก็ได้ครับ
<laughs> โอ้ย กรีดยางมื้ออื่นเลยบ่ได้อยู่ อยากนอนค้างคืนอยู่พี่น้อง อยากเบิ่งบรรยากาศอยู่แต่แห่ง
นี่งัวนี่ยังก่อน
อ๋อ นี่บ่
ซื้อครับ บ่มีคนซื้อครับ
เออ
ผมเลยเอางัวคอกผมมาขายนี่
เออ
เอางัวคอกมาขายครับ
เท่าไหร่ค่ามันนี่ครับ เขาเท่าไหร่ก่อน โอ้ย ไอ้ละ
งัวเตี้ยเด้นี่ครับ
2,200 ให้
สูง 110 เซนนี่นี่
เฮ้ย
ตะกี้มันสูง 100 เนี่ย
เออ
ผสมเลยเด้
นี่บ่ เอาลงมารบกวนแล้ว เอาพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศตัวใหม่ บรรยากาศส่วนมากมีแต่ในห้างเพชรบุรีนะครับ มาซื้องัวผู้นะครับ งัวผู้น้อย 7 8 9 พัน นี่ตัวนี้ 2 ปีนะครับเนี่ย 10,000 กว่าบาทนะครับ พี่น้อง ตัวเมียอย่าทันเอาเข้ามาเด้อพี่น้อง งัวอ้วนมัน พอเวียดบ่เข้านะครับ นี่ขายยากมากนะครับ กัมพูชาก็บ่เข้าพี่น้องนะ คัดงัวผู้มาก่อนนะครับ เพราะว่ายังมีในห้างเพชรบุรีเข้าอยู่ นี่คัดงัวผู้มาก่อนพี่น้อง ตัวนี้ก็สูง 140 นะครับ กัมพูชาบ่เข้า เวียดบ่เข้านะครับ นะ คัดงัวผู้มา 10,000 กว่าบาทนะครับ 11,000 12,000 13,000 นะครับ ค่อยๆ ขายไปก่อนพี่น้องนะ 10,000 กว่าบาทนะครับนะ จังซี่เดี๋ยวพอได้ขายพี่น้องนะครับ น่าจะขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเลยล่ะนะครับนะ นอกนั้นเงียบกริบเลยนะครับ บ่มีการซื้อขายนะครับนะ โอ้ งัวยากงัวเลย <laughs> 10,000 กว่าบาท
เตรียมเก็บไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเอากะละมังไปใส่นะคะ เมื่อถึง
บรรยากาศซื้อขายนะครับ อุ้ย ควายงาม โอ้ย คิดฮอดเวียดนามเด้บาดนี้ พี่น้องสั้นเด้อนะครับ เล่ผู้นะ เนี่ย พอมีการซื้อขายนะครับนะ ในห้างเพชรบุรีนะครับ ซื้อนะครับ เล่ผู้ 130 ถึง 132 33 นะครับ นี่ก็สิตัวละหมื่น 11,000 นะ นี่ เล่ผู้เขามีการซื้อขายนะครับ พี่น้องหางัวผู้เข้ามาก่อนพี่น้องนะครับ ต้องรอ สำหรับผมเหรอ รอเวียดเข้าพุ้นล่ะครับนะ ต้องรอเวียดเข้าพุ้นล่ะนะครับนะ จั่งสิมีคนซื้องัวผู้หล่อ แล้วก็งัวอ้วน งัวหมัน งัวขุน ซื้อควายมื้อนี้ครับ ต้องรอเวียด รอกัมพูชานะครับ รองัวไทยออก ส่งออกได้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เอางัวผู้มาก่อนพี่น้อง หมื่นกว่านะครับ หมื่นกว่ามา หรือว่าใต้หมื่นก็ได้พี่น้องนะครับ สองกว่าก็ได้นะครับนะ แต่หมื่นกว่าจะขายดีกว่านะ หมื่นกว่าบาทขายดีนะ เป็นหูสั้นหน้าแก่หรือว่าติดเล่ๆ ที่ก็ได้ครับนี่ เพื่อเป็นแนวทางเนี่ย พี่น้องหาเข้าตลาดก็เอาประมาณนี้นะครับเด้อ มื้อนี้งัวเข้าหลายนะครับ เพราะหยัง เพราะว่าช่วงนี้นะ ช่วงลงไฮ่ลงนานะครับ ลงไฮ่ลงนาเขาก็ขายงัว เทขายงัวนะครับนะ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นช่วงเปิดเทอมนะครับ คนใช้เงินนะครับ ทำให้งัวหลายนะครับ งัวหลาย งัวล้นในช่วงนี้นะครับ เถิก โอ้ โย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  <laughs> งานทางดังเลยผมอยู่ <laughs> ผมย่านเชื่อ ยังมีคนให้ราคาบ่ตัวนี้
บ่ทันให้เลยล่ะ
โอ้ เท่าไหร่ฮ้องไว้ตัวนี้
แต่ว่า 40,000
ยังบ่ทันมีให้เลยพี่น้อง โอ้ หาช่วงนี้ก็เงียบๆ อยู่ 120 โอ้ ผู้ใดหมานเอาเอ็มร้อยมาเด้อขวดหนึ่ง มาพี่น้อง เวียดบ่เข้าสุปอยเด้อครับเด้อ และกันทรลักษ์กะบ่เห็นนะครับ ขอบใจหลาย บ่เล่นซื่อๆ ได้นี่ บ่เล่นกินเลย กันด่านนะครับ ด่านนครพนมคำม่วนนะครับเนอะ ด่านไทยลาวแห่งที่ 3 นะครับ นครพนมคำม่วนยังเปิด ยังบ่ทันเปิดให้งัวไทยผ่านนะครับนะ ซึ่งเวียดนามก็ระงับชั่วคราวอยู่พี่น้อง แล้วก็ลาวนำ ลาวก็ยังบ่ทันให้งัวไทยผ่านนะครับนะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งเจรจาอยู่นะครับ ปศุสัตว์นครพนมนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกำลังเร่งเจรจาอยู่พี่น้องนะ สั่นเลยนะพี่น้อง ก็จะมีนายฮ้อยซื้อขายกันเองนะครับ เสียงสิเมื่อยๆ เด้อพี่น้อง เพราะกำลังมาฮอด <laughs> อยู่ท้าย หมื่นพัน มีตัวเดียวเนาะได้ขายเนาะค่ะ หมื่นพัน อ่ะ งัวอ้วนนี่มื้อนี้จะมิด โอ้ย บ่ได้เบิ่งแข้วพี่น้องจักปี นี่ก็สิบ่ 4-5 ปี 6 ปีแล้วนี่
ใหญ่กว่าขา
เขาให้มาพอ 30,000 เวียดบ่มาพี่น้อง ถ้าเวียดมาก็สิ เวียดบ่เข้าก็ส้มป่อยน้อยเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็กันทรลักษ์ก็บ่เห็นนะครับนะ กันทรลักษ์ก็บ่เห็นพี่น้อง งัวอ้วนนี่ พี่น้องเอางัวผู้มาเด้อ ผมสิลงเร็วๆ เพื่อทันนะพี่น้องเด้อ เพื่อตั้งหลักได้ เอางัวผู้มา 11,000 12,000 13,000 นี่แหละครับนะ เอามา จังสิพอได้ขายนะครับ ในห้างเพชรบุรีนะครับ เขามาซื้ออยู่นะครับ งัวผู้พี่น้องนะ ส่วนเวียดนามนี่ยังข้ามบ่ได้นะครับนะ ยังข้ามบ่ได้นะครับ เพิ่นก็ซื้อเลี้ยงไว้หลาย เพิ่นก็บ่ทนเลี้ยงนะครับนะ เพิ่นก็เลยชะลอการซื้อไว้ก่อนนะครับ เวียดนามชะลอการซื้อไว้ก่อนพี่น้องเด้อ นี่ เขาให้รอด 30,000